สวัสดีค่ะ เคยเจอปัญหานี้กันไหมคะ เวลาที่ลูกน้อยวัยเตาะแตะของเราอยู่ดีๆ ก็ชอบปาของ ชอบกัด หรือชอบตีคนอื่น วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดจากอะไร และเราจะรับมือกับมันยังไงดี โอ้โห วินาทีที่เห็นลูกเงื้อมือจะไปตีเพื่อนในสนามเด็กเล่นเนี่ย หัวใจมันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยใช่ไหมคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบทั้งอาย ทั้งกังวล ทั้งโกรธตัวเองปนกันไปหมดเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดขึ้นต่อหน้าคนเยอะๆนะคะ อยากจะหายตัวไปจากตรงนั้นเลยจริง ๆ แล้วความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวเลยก็คือ นี่ ลูกเราเป็นเด็กนิสัยไม่ดีหรือเปล่า หรือเราเลี้ยงลูกผิดตรงไหนนะ เป็นคำถามที่บั่นทอนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากๆเลยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้มากๆเลยนะคะ แต่อยากจะบอกให้สบายใจตรงนี้เลยค่ะ ว่าพฤติกรรมเหล่านี้น่ะไม่ได้แปลว่าลูกของเราเป็นเด็กไม่ดี แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ล้มเหลวเลยนะคะ จริงๆ แล้วมันคือการสื่อสารรูปแบบหนึ่งของเขาค่ะ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า หนูกำลังรู้สึกท่วมท้นมากๆเลย ช่วยหนูหน่อย เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้ไข เราต้องเข้าใจต้นตอของมันก่อน ในส่วนแรกนี้เราจะมาถอดรหัสกันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของเจ้าตัวเล็ก คืออย่างนี้นะคะ ในช่วงวัย หนึ่งถึงสาม ขวบเนี่ย สมองส่วนที่ควบคุมเรื่องภาษาของเขายังพัฒนาไม่เต็มที่ค่ะ พอเขารู้สึกโกรธ เสียใจ หรือไม่ได้ดั่งใจมากๆ แต่ยังพูดอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ร่างกายมันเลยต้องทำงานแทนค่ะ การตี การกัด การปาของ ก็เลยกลายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการแสดงความรู้สึกของเขานั่นเอง และนี่ก็คือภารกิจสำคัญของเราในฐานะพ่อแม่ค่ะ เราต้องเป็นเหมือนผู้นำทางที่คอยบอกเขาว่า ลูกจะรู้สึกยังไงก็ได้นะ โกรธได้เสียใจได้ มันโอเคมากๆเลย แต่การตีคนอื่นหรือปาของเนี่ยไม่โอเคนะ เราต้องยอมรับอารมณ์ของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องขีดเส้นให้ชัดเจนว่า พฤติกรรมไหนที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ พอเข้าใจที่มาแล้วทีนี้มาดูวิธีรับมือกันแบบจริง ๆ จัง ๆ กันบ้างค่ะ นี่คือแผนปฏิบัติการง่าย ๆ สาม ขั้นตอน ที่จะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์เฉพาะหน้าไปได้อย่างมั่นคง และใจเย็นมากขึ้นค่ะ หัวใจสำคัญมีแค่ สาม อย่างนี้เลยค่ะ คือ หนึ่ง. หยุดการกระทำ สอง. บอกชื่ออารมณ์ที่เขารู้สึก และ สาม. เสนอทางออกที่ดีกว่าให้เขา เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีละข้อเลยนะคะ ขั้นตอนนี้keyword คือต้องเร็วและชัดเจนค่ะ เราต้องเข้าไปหยุดการกระทำนั้นให้เร็วที่สุด อาจจะจับมือเขาไว้เบาๆ แต่หนักแน่น เราพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและจริงจัง แต่ใช้คำที่สั้นที่สุด ไม่ตีค่ะ หยุด แค่นี้พอเลย เพราะในตอนที่อารมณ์กำลังพลุ่งพล่าน สมองของเด็กจะปิดรับประโยคยาวๆ หรือเหตุผลที่ซับซ้อนไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราหยุดพฤติกรรมได้แล้วนะคะ step ต่อไปก็คือการช่วยแปลความรู้สึกของเขาให้กลายเป็นคำพูดค่ะ เหมือนเราเป็นล่ามแปลภาษาใจให้ลูกเลยเช่น หนูโกรธที่เพื่อนแย่งรถไปใช่ไหมลูก การทำแบบนี้คือการวางรากฐานเรื่องความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว เลยนะคะ มันจะสอนให้เขาค่อยๆ เรียนรู้ที่จะใช้คำพูดแทนกำลังในอนาคต และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ก็คือการเปลี่ยนเส้นทางพลังงานของเขาค่ะ เราไม่ได้ห้ามไม่ให้เขาโกรธนะคะ แต่เรากำลังสอนวิธีแสดงออกที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์กว่า เช่น โกรธได้ แต่เราไม่ปาของเล่นแข็งๆใส่เพื่อนนะ แต่ถ้าอยากปา มาปาหมอนใบนี้แทนได้ นี่คือการให้อำนาจเขาในการจัดการอารมณ์ตัวเองค่ะ เป็นการบอกว่ามันมีทางออกอื่นที่ดีกว่าเสมอ เอาละค่ะ การรับมือเฉพาะหน้าก็เรื่องหนึ่ง แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ได้ ในส่วนนี้เราจะมาดูกลยุทธ์ระยะยาวกันบ้างค่ะ มาถึงคำถามที่จี๊ดใจคุณพ่อคุณแม่หลายคนเลยค่ะ แล้วถ้าคนที่โดนตีคือตัวเราเองล่ะ จะทำยังไงดี เพราะมันทั้งเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจด้วยใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ทำให้ลูกสับสนค่ะ การแกล้งร้องไห้โอเวอร์ หรือการตีเขากลับเนี่ย มันเหมือนเป็นการส่งสารที่ขัดแย้งกันว่า อ้าว ก็แม่บอกว่าห้ามตี แล้วทำไมแม่ยังตีหนูได้ล่ะ วิธีที่ดีกว่ามากๆ คือการทำหน้านิ่งๆ ค่ะ มองตาเขาแล้วพูดอย่างสงบแต่จริงจังว่า แม่เจ็บนะ แล้วอาจจะถอยห่างออกมานิดนึง เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนว่า การตีจะทำให้ช่วงเวลาสนุกๆของเราต้องหยุดลง การป้องกันที่ดีที่สุดคือการสวมบทเป็นนักสืบพฤติกรรมลูกค่ะ ลองสังเกตดูว่ามีรูปแบบอะไรไหม เช่น ลูกมักจะหงุดหงิดทุกทีตอนหิวจัดๆ หรือเหนื่อยมากๆ หรือเปล่า แล้วในทางกลับกัน เราก็ต้องเป็นสปอตไลท์คอยส่องไปที่พฤติกรรมดีๆ ของเขาด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเล่นดีๆ แบ่งของเล่น หรือจัดการอารมณ์ตัวเองได้ ให้รีบชมทันทีเลยค่ะ เพราะคำชมก็เหมือนปุ๋ยชั้นดี ที่จะทำให้พฤติกรรมดีๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายนี้อยากจะให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ว่าเรื่องนี้มันคือการวิ่งมาราธอนค่ะ ไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร มันจะมีทั้งวันที่ดีและวันที่ยากปนๆกันไป ไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกวันก็ได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอในความรัก ความเข้าใจ และขอบเขตที่ชัดเจนที่เรามีให้ลูกค่ะ อยากจะชวนลองมองในมุมใหม่ดูนะคะ ว่าถ้าทุกครั้งที่ลูกอาละวาดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโอกาสทอง ที่เราจะได้สอนทักษะชีวิตที่สำคัญที่สุดอย่าง อี คิว ให้กับลูกล่ะคะ นี่อาจจะเป็นคลาสเรียนที่ดีที่สุด ที่เราจะได้สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง และเติบโตไปพร้อม ๆ กับเขาในทุกย่างก้าวเลยก็ได้ค่ะ